สวัสดีค่ะ หลังจากที่แม่ทรายทำอาหารให้ทุกคนทานแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ทรายก็จะมาทำขนมปังคาเรนะคะ หรือว่าคาเรพังของคนญี่ปุ่นนะคะ คือแม่ทรายไปข้างนอกมานะก็เลยให้ลูกชายทำคาเรกิวสุจิหรือว่าคาเรเอ็นเนื้อนะคะ ให้ลูกชายทำก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชม แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะอ่ะน้องโยบอกหน่อยสิใส่อะไร
えっと
ที่การที่จะได้เป็นอย่างนี้
玉ねぎ玉ねぎเขาเรียกว่าอะไร玉ねぎ
อ่า หัวหอมใหญ่
หัวหอมใหญ่กับแครอทสับให้เล็กๆครับสับ
อืม
ให้เล็กๆแล้วก็ผัดผัดให้มันเขาเรียกว่าอะไรมัน
ผัดให้มันมีสีเข้มเลยอ่ะ
สีเข้มเลย
ให้มันนิ่มเลยอ่ะ
สีเข้มเลย
เหมือนคาราเมลอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันจะได้หวานนะคะ ดึงเอาความหวานจากผักออกมา
ครับ
แล้วใส่
ใส่ไวน์แดงไปนิดหน่อยครับใส่ไปกับเนื้อประมาณพริก
อ่าเอาเนื้อลงไปผัด
เพราะแม่เนื้อไม่ต้องผัดมาเนื้อว่าต้มต้มเคี่ยวไว้ต่างหากครับ
อืม อ๋อ เคี่ยวเนื้อเอ็นไว้ต่างหาก
เคี่ยวเนื้อเคี่ยวเนื้อเอ็นให้ต่างหากครับ
อ๋อ แล้วก็พอมันเปื่อยเสร็จแล้ว
เปื่อยเสร็จแล้วก็มาผสมกันครับ
ผสมกัน
แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ไปครับอยากได้ความเผ็ดก็เลยใส่พริกป่นไปนิดนึงครับ
อ่า ก็ทีนี้ก็ปรุงรสชาติที่เราชอบนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้
มีความ
อืม มันจะหนืดหนืดแล้วก็เอ็นก็จะเป็นชิ้นๆ
นึกเนื้อ
อันนี้ไม่ได้ใส่มันฝรั่งเนาะ
ไม่ได้ใส่มันฝรั่ง
ไม่ใส่เลยเพราะว่าเราต้อง
ถ้าใส่มันฝรั่งมันจะแข็งกว่านี้ครับเพราะว่ามันจะเละๆมันฝรั่งจะเละ
เออ ใช่เออเออ
อันนี้ว่าใส่แต่ทำไมนี่เขาเรียกว่าอะไร
ใส่หอมหัวใหญ่กับแครอท
หอมหัวใหญ่กับแครอทเฉยๆครับ
ใส่เยอะๆหน่อยเนาะมันจะได้หวาน
ใส่เยอะๆครับอันนี้ใส่หอมหัวใหญ่ไปสองหัวครึ่งครับ
อืม แล้วแครอทล่ะลูก
แครอทก็สองสอง
ประมาณสองหัว
สองหัว
อ่า
ความหวานของผักจะอยู่ในนี้เยอะมาก
ใช่ เราใส่เนื้อเอ็นเยอะมากนะ
ครับถ้าใช้เนื้อเอ็นต้องตุ๋นนานก็ได้
อืม
ใช้เป็นหมูสับแล้วก็เนื้อสับก็ได้ครับ
เออ ใช่ เออแล้วแต่ความชอบแต่เราชอบเอ็น
แล้วแต่ความชอบครับ ครับ
<laughs> เราก็เลยใส่เนื้อเอ็นลงไป
ถ้าจะใช้หมูสับก็ใช้หมูสับที่ใหญ่ๆ
เราจะต้องมาห่อกับขนมปังนะคะ ก็เลยจะต้องเอาใส่ในช่องฟรีซไว้สักครู่ให้มันแข็งตัวนะคะ ก็จะใส่ในนี้แล้วก็เดี๋ยวไปใส่ช่องฟรีซไว้ เวลาเราไปซื้อเขากินอ่ะ เขาก็จะไม่ค่อยใส่แบบนี้นะคะ เราก็เลยต้องทำเอง เอ็นเป็นก้อนๆเลยอะ ชิมแล้วอร่อยมาก ลูกชายทำเก่งจริง ทีนี้เราก็จะมาทำไข่ทอดน้ำให้ชมนะคะ
ใส่น้ำส้มไปครับนิดหน่อยก็พอ
ใส่น้ำส้มสายชู
ครับไข่มันจะแข็งตัวง่ายครับถ้าใส่น้ำส้มไปก่อนที่เราจะใส่ไข่นะครับเราก็ต้องคนคนน้ำให้มัน
ให้มันมาอยู่ตรงกลาง
ครับแล้วก็ตักไข่ จุ่มนิ้วครับ
จุ่มนิ้ว โอ้โห
เห็นไหมครับไข่มันก็จะอยู่ตรงกลางครับ
เออ มันก็จะอยู่ตรงกลาง
ไข่มันจะกระจายตัวครับ แล้วก็ห้ามให้มันติดก้นหม้อครับ แล้วก็ต้องหด ยาซาชิเขาเรียกว่าอะไร
อืม ต้องค่อยๆ
ครับ
ตะล่อมเหรอ
ครับ
ให้มันอยู่ตรงกลาง
ครับ เนี่ย
เออ แล้วก็หมุน ไข่มันก็กลม
ร้อนแต่ว่า
น้ำไม่ต้องร้อนมาก
so ร้อน
ไม่งั้นไข่มันจะ
so ไข่มันจะสุกก่อนที่มันจะกลม
ทีนี้เราก็จะมาทำแป้งขนมปังกันนะคะ วันนี้เราจะใช้เครื่องนวดแทนการนวดมือนะ ใส่แป้งขนมปังลงไปนะคะ แล้วก็เป็นนมผงนะคะ เกลือ น้ำตาล แล้วก็ใส่ ยีสต์ลงไปนะคะ ยีสต์กับเกลือ อย่าให้โดนกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวยีสต์มันจะตาย ทีนี้ของแห้งเราได้แล้ว เราก็จะทำการผสมก่อนนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมนะคะ ของเหลวนะคะ นมนี่ค่อยๆใส่นะคะ ถ้าเราใส่เทพรวดไปเลยทีเดียวเนี่ย เดี๋ยวแป้งมันจะแฉะนะคะ โอเค ทีนี้แป้งเริ่มเหนียวแล้วนะคะ ทีนี้ก็เติมเนยลงไปนะคะ ทีนี้ก็นวดต่อนะคะ อันนี้จะนวดไปห้านาทีก่อนนะคะ นวดมาได้ห้านาทีนะคะ ทีนี้เราก็จะเช็คแป้งดูนะคะ ดึงแป้งมาเช็คดูก่อนนะคะ ว่าแป้งมันขึ้นฟิล์มแค่ไหน ทีนี้มันยังไม่ขึ้นฟิล์มเท่าไหร่ เราก็จะนวดต่อนะคะ คอยเช็คว่ามันขึ้นฟิล์มหรือยัง นวดต่ออีกห้านาทีนะคะ เอาทีนี้ก็เอาแป้งมาขึงดูนะคะ ให้มันขึ้นฟิล์มนะคะ แบ่งแป้งแปดก้อนให้ได้เท่ากัน เสร็จแล้วก็คลึงแป้งนะคะ คลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วก็พักไว้สิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นรูปกัน พักแป้งครบสิบห้านาที ทีนี้เราก็มาขึ้นรูปกันนะคะ โรยแป้งไปนะคะ กันแป้งติด รีดแป้งให้เป็นแผ่นนะคะ การรีดก็คือ ให้ม้วนนะคะ ให้ม้วนไม้ คลึงไม้นะคะ อย่าใช้วิธีดึงแป้งนะคะ เดี๋ยวกลูเตนมันจะขาด
ต้องทำยังไง ปิ้งเดี๋ยวต้องปิ้งครับ
ครับ ต้องกลิ้งลูกไม่งั้นเดี๋ยวแป้งขนมเดี๋ยวกลูเตนมันขาด
เล็กเนาะ เล็กนะแม่
ไม่เล็กครับเดี๋ยวเราก็จะแผ่ไปนิดนึง
What is pear?
แผ่ก็คือค่อยๆขยายไปแล้วก็เอากระดาษนะคะรองไว้นะเสร็จแล้วก็เอาวางพักไว้นะคะเดี๋ยวเราจะต้องทำการพักแป้งอ่าทีนี้ก็ใส่โอเค
เฮ้ย ผัดกะเพราผัดกะเพราพ่อเรารอกินเดี๋ยวถึงได้ไม่อยากอาบน้ำ
<laughs> ใช่
もうもうにずっと言ってたじゃんカレーパンは
อืม ใช่ใช่ป๊าป๊ารอแบบ
รอจนไม่อยากนอนใช่ไหม
ใช่ จริงๆตอนนี้เนี่ยมันเท่าไหร่อะห้าทุ่มกว่าแล้วแต่ว่าความคึกของเรานะเราต้องทำให้ได้เพราะว่าเราอยากจะทำให้ทุกคนทานนะคะที่เรารองกระดาษไว้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเวลาเราถ้าเกิดเราไม่รองกระดาษอะเวลาเราหยิบขึ้นมาแป้งมันก็จะมีความแฟบลงนะมันจะเสียรูปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรองกระดาษไว้อันนี้แม่ทรายเอาแป้งไปพักในตู้อบมานะคะพักไปสี่สิบนาทีนะคะแป้งมันก็พองตัวสวยงามทีนี้เราจะมาทอดกันค่ะโอ้น่าอร่อยมาก
でっか。
ใช่ไงแม่ว่าเหมือนเราทำก้อนใหญ่มากไปอ่ะอืมน่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวพลิกดูสิลูกดูตรงก้นสิโอเคพอแล้วเดี๋ยวมันจะนี่
うまい。
โอเค
あ、
เวลาจะเอาออกก็ต้องเร่งน้ำเร่งไฟแรงนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะอมน้ำมันเร่งไฟแรงมันจะได้ไม่อมน้ำมันโอ้โหก้อนแบบพอละ
やばいよ、これ。
มันเราใช้ก้อนไอ้นี่เห็นไหมเราใช้อันนั้นเยอะไป
爆弾みたいなのできたの。ええー、そうやってやるの？
ใช่ จากงั้นข้างนี้ก่อนลูกแล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับมาอีกข้างโอเค โอ้โหก้น
ビールいる？
あの、コップ
あ、いります。
出しちゃうよ。
ありがとうございます。
ก้นเหนือสวย
これさ、やべえだろ。
สวย แต่มันก็สวยนะแม่ว่า
うん、カリッカリじゃん。
よし、じゃあ気合を入れて。
โอ้ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครับ <laughs> ทุกคนกำลังจะกินคาเรพัง <laughs> พี่สมเมื่อกี้ไปเซเว่นไปซื้อเครื่องดื่มมานะคะ
サイズ感。サイズ、サイズがわかる。
ไซ <laughs> ถ่ายรูปกันใหญ่ใหญ่กว่ากระป๋องเบียร์อีก
じゃあ食べよう。
ไอ
深夜いちじとは思えない。じゅうにじかんずれてる。
うん、大丈夫。今日は
トレーナーには絶対遅れない。
隠蔽。
これ半分でいいじゃん。
うん、ก็半分ป๊าป๊าแล้วลังแกะสิ
います。
โอ้
卵入ってる。
ไม่ครับโซโอ้ยน่าอร่อยจัง
あ、やばい
ไม่แข็งลูก
お、あといちじゃん。
ไข่
どう？アパカレー、アパカレーパン。
アパカレー。
あ、うまい。
いただきます。
はい。
包丁あります？
うわ
パン包丁。
おお。いただきます。
うまい？最高。
最高。
うまっ。
揚げたて。
あ、本当のカレーパンだ。
え
じゃあ小さいやつ使いな、黄黄色のやつ。
いや、食べたら多分ペロリ。
いいよ。
うまい。
うまい。
うわ、すごっ。超出来たてじゃん。
ดูความใหญ่
やば。卵。
卵やばいこれ。
おお。
やば、超うまそう。
卵さ、半熟なの。はい、これお兄さん。
一応ね、一旦。
パン皮はどうですか？
めっちゃ美味しい。
おお。
パリッパリ。
いきます。今日は忘れて。
うまっ。うん。
このゲーム。
やばい。
うん。
แม่จริงๆก็อยากกินนะแต่ดูเวลาแล้วแม่คงไม่ไหว
ไหวดิแม่
เดี๋ยวแม่ไปทอดก่อน
うまっ。うまい。牛すじじゃん。
一時。
คนไม่กินคาโบ ตีหนึ่งมากิน
うん。
待って、すごいうまい。
うん。
ここ数回で食べ食べ物が一番、
うん。
一番罪悪感が感じる。どうですか？
ไม่มีใคร
やばい。
うん。
肉もうまいし、
あ、すげえこれ。
卵もいいし。
やばい。
卵が
いちまん円だよこれ。
ダメ。
ダメ。
โยชิหัวเราะป๊าป๊า
もう一個いけんじゃないの？
โอ
あ、見えた。
้
うん。
うーん。
この店いけるよね。
เนี่ย
これ店出したら。
มีแต่คนชมบอกให้ทำร้าน
うまっ。
โอ้
うんまっ。
やっ
笑っちゃうよ。
ピースがやばい。
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้มันเล็กลง โอ้โห เออ แป้งก็ไม่หนานะลูกเนาะ
うん。え、なんで作れんのこれ。
แป้งก็อร่อย
うん。
うん。
ฮะ
初めてでしょ。
そう初めて
どうやって作るのこんなの。
แต่ว่าพังอ่ะแม่ก็ทำได้อยู่แล้ว
うん。
パン職人。
うまい。
びっくりする。
初めて作ったとは思えないんじゃない？
もう半、もう一個いこう。
うん。もう一個いく？
うん。
あのね、
大きい。
オッケー。
すごいね。
うん。
แต่ว่านะเห็นใหญ่อย่างนี้นะ กินกันคนละหนึ่งชิ้นอ่ะすごいよ
いきますよ。
うん。
俺食べちゃった。
ป๊าป๊าก็กินหนึ่งชิ้นเหรอ แป้งมันไม่หนาใช่ไหม
แป้งอะเนี่ยมันนุ่มเดี๋ยวนะ
うまいこれは。
เออ
なんか、
มันไม่หนักอ่ะ
なんかもちもちしてるよね。
อืม
อืม
おー。
おー。
แม่ทำเก่งใช่ไหม โอ้ยทุกคนกินอร่อย ดีใจดีใจ ขนาดใหญ่ขนาดนี้ยังกินคนละอันน่ะสุดสุดยอด
あとにこある。
นิโกะ
うん。
そう
揚げてないやつがある。
もう全然大丈夫。食べてพี่พี่พี่สม
じゃあ、じゃあ食べた方がいいね。
はいはいไม่ต้องเกรงใจกินเลย遠慮しないでいいよどうぞどうぞ
よしね。なお大丈夫？
はいどうぞどうぞ
ご飯もいいかい？
ひろちゃん、な何個、一個食べたの？
俺一個食べたよ。
一個食べたの？
うん。
おお、いいじゃん。
にこめ。
二個目になっちゃうよ。
うんいいよいいよいいようん食べて
いいね。
よ、
みんなよく
食べて
よしも食べるんじゃない？よ、
食べて、いいじゃん。
そううん
よし君半分食べます？
おお、すげえ。
โอ้
うおー。はい。
โอ้
おお。
美味しい。
ดู
いただきます。
เท่ากับสองชิ้นของที่ร้านอ่ะ
うん。
ดูไส้
うん。
うん。
これすげえな、これ。
アロい
ไส้เหลือพรุ่งนี้ก็ทำให้
アロイ
アロイマ。
มันเล็กลงนะลูกเนาะ
アロイマ
อร่อยมากอาริกาโต
アロイマ。
クエン酸って何してんだ。
ทุกคนทุกคนบอกอร่อยก็ดีใจ
うん。うん。
มินนาโอชิอุเรชิ
うん。
カレーパン好きじゃない人っていないよね、この、
ないと思う。
この世で。
うん。
อะไรนะลูก
ในโลกนี้ไม่มีคนไม่ชอบคาเรปัง
ของทอดเลยลูกมันก็อร่อยนะ
แม่ลองชิมคำหนึ่งไหม
ไม่ได้
こんなうまくできんだね。
อดทนมากเลยอ่ะแม่อยากให้ทุกคนเห็นความใหญ่ของขนมปัง
かわいそう。
ถ้าทำขายก็ประมาณสองเท่า
この人は裏切り者です。
やばい。マジで腹いっぱい。
ทำแปดก้อนอะเหลืออยู่สองก้อนอะ แต่
超อิ่ม なんだ。
ทุกคนอะบอกอร่อยอร่อยก็ดีใจ ไส้มันก็ยังเหลือนะพรุ่งนี้เราทำต่อแต่ว่าทำก้อนให้มันเล็กลง
でも半分ぐらいの大きさを想像してて。
อืมพรุ่งนี้เราก็แบ่งก็แบ่งเรารู้แล้วว่ามันใหญ่นะลูกเนาะ
うん。
มันเป็นการทำครั้งแรกนะแม่ทรายก็กะก้อนแป้งไม่ถูกนะคะ แต่ว่าทำออกมาอร่อยแล้วก็รีดแป้งไม่ได้หนามากก็ทุกคนอร่อยก็โอเคแล้วพรุ่งนี้ก็จะลดปริมาณของแป้งลงจะได้ก้อนเล็กลงแล้วก็ กินง่ายกว่านี้นะ
ついの味だ。
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
バイバーイ。
อิ่มตอนตีหนึ่งบ๊ายบายค่ะ